ว โอ้ยหลบ เอ้ยช่วยด้วย คีล่าเร็วๆ เฮ้ยกูตายจนได้โอ้โหคีล่ามึงเดินมาก่อนป่ามันไม่ใช่เหรอวะ เอา เอาละครับก็อยู่กับผม Czy4qone เหมือนเดิมนะ <coughs> วันนี้ผมก็จะมาเล่นในแบบแบบอ่าโหมดธรรมดานะ วันนี้ผมอยู่ใน ไอ ดี อ่ะเป็น ไอ ดี ของแฟนผมนะ อืม <laughs> หลายเด้งมา <coughs> จะมาเล่นในเป็นอ่า Omega นะ Omega support นะ ผมว่า เอาเล่นกันละ stun หนึ่งที ตี เฮ้ยเฮ้ยพี่แรดใจเย็นๆเฮ้ย ดีดีแลกดีแลกช่วยผมด้วย เออดันมันเข้าป้อม เดี๋ยวซีนุ ทุบหัวทีนึงอ้าวมันอยู่ไหนวะเฮ้ย หลบหลบหลบมัดก่อนขอหลบมัดก่อน เอ้ย เอ้ยช่วยกูด้วย ไอ้แรดไอ้แรดเอ้ย เอ้ยขอทุบหนึ่งทีก่อนไปโอ้ย อืม มันมันมีฟลอเรนติโน่นะผมแบบอารมณ์เหมือนจะเอามากวนมันหน่อยอะ แต่ผมไม่รู้ว่าจะรอดไหมนะ <laughs> มันมีตีมี่ฝั่งมันมีตีมี่มียอน เฮ้ย ไปวิ่งต่อ ฝั่งผมก็มีฟลอเรนติโน่มีดีแลกเนาะอ่าป่าเป็นคีล่า ส่วน carry นี่เป็นไวโอเลต โดนไปหนึ่งหมัดคีล่า โซนๆเล่นไปเรื่อยๆครับเอาแรดมันมาป่วนอีกแล้วเฮ้ยมันกวนดีจังวะแรดเนี่ยเดี๋ยว เอามันเหยียบให้โดนพี่คีล่าสวย เอาเอาโอ้ยฝั่งมันก็มีคีล่าแล้วผมลืมดูเอ้ย เอาดิเพื่อนเพื่อนฮัลโหลไปในเบิร์ดเออเออเออไอ้ขี้พายเอ้ย โดนไปหนึ่งตัว แจกไปคีล่าตามไปหนึ่งคนเรียบร้อย <coughs> เอาเดี๋ยว โอ้โหฟลอเรนติโน่มึงมายันนี่เลยเหรอ อืม โหดเกินลงมายันป้อมกลาง แต่ patch นี้มัน อ่าห้านาทีแรกป้อมมันจะอึดนะครับมันอารมณ์เหมือนเน้นให้อ่า offlane เนี่ย มา gank หรือว่าเดินเดินเดินมาเติมเกมมากขึ้นนะ จริงๆมันเอื้อมากเลยกับพวกอ่าลิกเตอร์ พวกแบบยีน่าหรือตัวที่เติมบวกก่อนอืม เออมันได้ยันในป้อมเลย มัวแต่พูด แลกไหม ขอแลกหน่อย โอ้ยไม่ตายอีก ไอ้แรด เออ ไปแล้วครับศูนย์ห้า อ้าวพี่แรกทำอะไร ยิงเผื่อแรดวับเหรอ ตีมีคิวไปสามตัวแล้ว <laughs> support ฝั่งนู้น เฮ้ยนึกว่านึกว่า carry ยิงไปเพื่อนยิงไปเฮ้ยเฮ้ยติดคืออีก ทุบทีหนึ่ง ต้องรอมีของก่อนละมั้งเนี่ยต้นเกม ป่วนได้ไม่ค่อยเต็มที่เอามันเอามันเพื่อน ทุบ stun ให้เดี๋ยวแย่หัวให้หนึ่งที ทิ้งหลบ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 ดีๆหลบดีๆ โอ้ยยิง true damage ทำไมเนี่ย ปุ๊บเดี๋ยวปั่นเข้าป้อมเดี๋ยวเดี๋ยวกูเดี๋ยวกูปั่นมันเข้าป้อม แม่งไม่ยอมออกมา ปั่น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 น้ำแข็งใสปั่นปั่น กูไปแล้วโอ้ยหลบ เฮ้ยช่วยด้วยคีล่าเร็วๆฮัลโหล เฮ้ยกูตายจนได้โอ้คีล่ามึงเดินมาก่อนป่ามันไม่ใช่เหรอวะ เอา เอา เออยังได้คิวอยู่ สงสัยป้อมล่างแตกแล้วเอ้า คีล่าคีล่าเพื่อนฮัลโหลเพื่อน ตายแล้วมั้งอ้าว <laughs> โอ้ยนี่ขนาดเล่นโหมดธรรมดานะครับเนี่ย ยังว่าเรามันมีบางคนบางตีเขาก็มาเก็บ win rate นะ <laughs> เล่นลุมเลยเหรอ โอ้ย <laughs> เออเราเล่นกันห้าห้าเฮ้ย ทีแรก ฮัลโหลเพื่อนกูจะไปทันมึงไหม ได้อยู่ยิงเลยเสอะตูมไม่โดนใครสักคน เดี๋ยวเถอะไอ้ carry ตีมี่ เดี๋ยวเดี๋ยวฟอเรนใจเย็นเพื่อนนี่แหละผมจะเอามาปัดมันอย่างนี้แหละอืมอืมอืมเข้ามาสิ เดี๋ยวมึงเจอเดี๋ยวมึงเจอลูกตุ่ม อืมไวโอไม่ยิงไม่ได้เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยมาตรงนี้หน่อยเพื่อน เออ เอายังไงใครยังไงกูมั่วซั่วมั่วตัวไปหมดแล้ว กูจะตายไหม ตายจนได้ <laughs> มันชุบอ่ะมันชุบมันชุบฟอเรนฟอเรนฟอเรนติโนเอาสักคนหนึ่งปึ๊บ ปั๊บปั๊บปั๊บเรียบร้อยสวยงาม shutdown มันดิ เอ้า เออ ได้อย่างงี้สิ ป้อมแหกไปสองป้อมแล้ว ป้อมนี้ก็จะแหกอีกถ้าไม่มาเคลียร์เนี่ย เหยียบ นี่โลยัดหน้าทีนึง skill มันป่วนอยู่นะ แต่ต้องผมว่าต้องรอ Omega มันมันมีของอีกนิดนึง มันตีป้อมแรงด้วยแหละไอตัวตัวเนี้ย ไม่เป็นไร ป้อมเราค่อยไปสอยคืน ตอนนี้เราซุ่มสอยคนก่อน เฮ้ย มันเอามังกร ฮัลโหล my friend ดีแลกมาเอาเลยเลยเฮ้ย มันสองคน เอามัน นี่ไง เออเออเออไอคีล่า คีล่า ฮัลโหลเออ เฮ้ย มันโดนอะไรตีตาย เฮ้ย ไปไหนหมด ฮัลโหล เพื่อน คีล่ายังไม่สนใจอยู่ เอาแรดก่อนเพื่อน เอาแรดเออ นั่นแหละ จิ้มหัวมัน สวย เอาตีมี่เนี่ย เอามัน เฮ้ย เออ มึงไม่ต้องเดิน มึงไม่ต้องเดิน เออ เฮ้ย มันเกรียนดีวะ เอ้ย เอาป้อมล่างนะครับ ใครเอามังกรไหม อืม ถ้ากูเอาพานิชมานี่กูตีเองแล้วเนี่ย นี่แน่ หัวทีนึง เอาเลยเพื่อน อย่ากลัว กูอยู่อยู่ เนี่ย <laughs> ตีมัน เอาเข้าสิ เฮ้ย อืม เฮ้ย พี่ยอนมา เทพมา เราต้องถอย เทพมา เราต้องถอย สู้เทพไม่ได้ ไหน โดนอีก แหม นกตัวเดียวนี่มันก็จังจะเอาเนาะ เอามันคิดละนั่นแหละ ให้พี่แทงให้ ตีให้ โอ้ คีล่า เล่นเป็นนะ เหยียบเสร็จปุ๊บ ออกไปเลย ตีครบ ตีครบปุ๊บ ออกเลย นี่ใจคอจะซุ่มกันอย่างนี้เลยใช่ไหมเนี่ย ไม่คิดจะแบบออกมาช่วยเคลียร์แล้วเอาเข้าป้อมมัน กูตีป้อมอย่างเดียวแล้วกูไม่สนแล้ว มา เออ เออ หัวที่นี่เนี่ย ตี ตี เอ้ยวะ ตะกอคิวนำแล้วเว้ย ฆ่าไปสองละ แอสซิสเก้า ตายสี่ วิ่งแมนแอน ป้อมบนหน่อยเพื่อน ดีแลก โปรติโนคิวหรือมั้งนั่นน่ะ ปล่อยมัน เราดันป้อม อ่ะโปรติโนได้คิวจริงๆนะ เอ้ย มาดิ ขอกำลังสนับสนุนหน่อย อยู่ไหนกันเนี่ย เวท เวทให้หมด เวทให้หมด นี่คนที่โนบับแดงไปแล้ว เฮ้ย คีล่าเอาเลย เอาเลยงั้นนะ เอาก็เอา เออ เนี่ยเอามาป่วน เอามาป่วนฟอเรนหน่อย ทุบ เอ้ยเอ้ย ทำไมมันเยอะจังวะ เพื่อนอยู่ไหนหมด ช่วยกูด้วย เออ กูตายก็ได้วะ เฮ้ย เข้าไปคิวมันแล้วมึงก็ทิ้งกู เอา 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 บวกกันอีลุงตุงนาง ตัวไม่รู้ตรงไหนเป็นตรงไหน เอา คีล่าปะทะคีล่า เอา เออ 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 <laughs> อย่าโดนดัน มาแล้ว หุ่นยนต์วิ่งมาแล้ว วิ่งไปแล้ว ยิงมัน โอ้ มันชุบว่ะ เฮ้ย มันชุบ โอ้โห ตายคาป้อม ดักไหมเพื่อน ดักไหม ฮัลโหล เฮ้ย เอี่ยงว่ะ เอ้ย ช่วยกันยิงแป๊บเดียวก็ตายแล้ว ดาร์คสเลเยอร์เนี่ย มา ยังไม่มีใครสนใจกูอีก อืม เน้นมังกรเล็ก อ๋อ ไม่ใช่มังกรเล็ก <laughs> มังกรใหญ่ ไปไป เอา เดี๋ยวกูโซนให้ อาจารย์เอ คีล่า เหยียบหัวสักทีนึง มา แว้นมันตรงกลางแล้วสรุปจะไปเล่นไหนกันเนี่ย เอามาดิ เอามันดิ มาเดี๋ยวล่อให้เนี่ย กูสับสนแล้วเนี่ย พวกเพื่อนมึงจะไปเรียนไหนกันแน่เนี่ย ทุบ วิ่งหนี แหม มาสิ เออ เหยียบหัวมันเพื่อน เอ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  คีล่า คีล่ากับคีล่า ทุบ เนี่ย แย่ ทุบ เหยียบโป๊ะ กูปั่นออกไปให้ เออ ย้อน ย้อนใจเย็นเพื่อน ยิงกูแรงไปแล้ว เอาอีกที นี่ นี่ไง เอามาป่วนแบบเนี้ย นี่แน่ <laughs> เฮ้ยหรือว่าตัวนี้มันจะเป็น ตัว ปั่นป่วนฟลอเรนติโนฟลอเรนฟลอเรน แหม่ยืนพิมพ์อยู่นั่นเนี่ย ทุบปักอืมนี่สิเขาเรียกว่าการลาดระดับเทพ ตี ตีตีอืมนั่นแหละเพื่อน จะจบยังวะ จบได้แล้วมั้ง เอ้ยมันอยู่ไหนล่ะ เอ้าไอ้เหี้ยลงไปทางนู้นเฉยโอ้ออกไปตอนไหนวะ ออกเป็นทอยต่อ <laughs> มีพิมพ์หยอกย้อกัน หยอกล้อหยอกล้อหยอกย้ออะไร เอาเลยเพื่อน กูมาแล้ว เดี๋ยวกูเหยียบมันให้เดี๋ยวกูปั่นเดี๋ยวกูปั่นเดี๋ยวกูปั่นให้น้ำแข็งใสอ่ะ มาเดี๋ยวกูปั่นให้นี่มะพร้าวปั่นนมสด นี่เฮ้ยแทงว่าว เดี๋ยวกูเหยียบหัวมันให้ เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยไอ้ฟอร์เรนมึง มันกันซีซีอยู่ กูถอยก็ได้ ดีแลกมาช่วยกูหน่อย มามาเออแทงปั่นเดี๋ยวกูดันให้อือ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  มึงไม่ต้องล้ำเดี๋ยวกูจะขัดมึงนี่ เฮ้ย สนุกดีเนี่ยเล่น Omega เนี่ย ผมเห็นเนี่ยโทนี่ชอบ เอามาแข่งนะในโปรลีกเนี่ย มันก็ป่วนดีนะ เนี่ยเปิดทันตีสอยเลยไม่รู้ damage ใครตีป้อมแรงๆเนี่ยไวโอเลตหรือเปล่าเนี่ย เอาป้อมเพื่อนเอาป้อม โอ้มีฮิวอ่ะสดชื่นไปหนึ่งดอก เอ็นไหม คลิปมันเข้าแล้วอ่ะ เอาไง เอ้ยงั้นออกออกมาออกมาก่อน แล้วเหยียบหัวมันให้เฮ้ยนี่นะนี่นะ ปั่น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 เอ้ยเฮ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 ้ย อย่าทำอย่างนั้นกับ ไวโอเลต เอ้ยอีคีร่ามึง เดี๋ยวกูทิ่มมึงแน่นี่เดี๋ยวกูไล่ตำมึงอือเอาเฮ้ยอย่าหลบดิ เออ ตำมึงเดี๋ยวกูปั่นอีก น้ำแข็งหมด <laughs> พิมพ์กันใหญ่ละ อืม <laughs> วาร์ปใส่ เอามันเพื่อน เออมันไม่โดนซีซีว่ะกูจะตายไหมเนี่ยเอ้ยไม่ตายเว้ย ตีป้อมแล้วตีป้อมแล้วไม่สนใจแล้วตีป้อมเดียว ตีป้อมเพื่อนเอาแทงอะไรเนี่ยปั่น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 เออ สุดจัดประหลัดบอก นั่นนะวาเลนติโน เอ็ม วี พี ครับผม ขอบคุณที่รับชมนะครับสำหรับวันนี้ก็ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ